เออ เพราะว่าเมื่อกี้มันแบบข้างนี้อยู่
ข่อยบ่ได้ถ่ายส่งเขาให้ข่อยเด้อบัดนี้
หืม
ข่อยบ่ได้ถ่ายจักอย่างส่งเขาให้ข่อยเด้อ
มาจังหวัดอุดรครับผม ครับมาเที่ยวความงามครับของหลวงตามหาบัว ครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งกันไปพร้อมกับพร้อมกันครับผม
พวกนั้นเขาไปไหนเนาะ
นู่นไปข้างหลังนู่น ไปอุโบ ไปเอ่อนู่น หลังที่สอง ครับเนื้อที่หลายไร่ วัดหลวงตามหาบัว ประดิษฐานไว้อย่างสวยงามครับผม สง่างาม ครับยอดเจดีย์ ครับใกล้เคียงกับ เจดีย์ของผาน้ำย้อยนะครับแต่คนละสี ครับตัวนั้นเป็นสีทองนะครับผม วัดเป็นเป็นสีทองอันนี้เป็นสีขาวหมดเลยครับ ครับ ตั้งไว้อย่างสง่างามครับ อยู่ใกล้ชานเมืองอุดรครับ อยู่ชานเมืองจังหวัดอุดรธานี ครับบางคนก็บ่เคยเห็น นะครับ ไทยพี่น้องได้ชม เมื่อนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม เป็นวันจันทร์ก็เลยคนก็ยังไม่ค่อยพลุกพล่านครับพอดีได้มาโอกาสได้ มารับ อ่า ดีใจ นำนำหลานนะครับผม ครับเรียนพยาบาลครับได้จบรับหมวกกับมื่อนี้ก็เลยถือโอกาสได้มานะครับมาวัดหลวงตา ครับสวยงามจริงๆครับไผบ่เคยเห็น ครับไผบ่เคยเห็นไผบ่เคยมากอ่ะ ครับผ่าน ดูผ่านช่องผมเลยครับผม ก็มาเที่ยวกันกับประมาณ สิบกว่าคนครับผม มาเมื่อนี้ ครับขึ้นไปข้างบนนะครับเพิ่นก็บ่ให้ส่งเสียงดังนะครับผม คลิปนี้ก็เลยเป็นการบ่ค่อยเว้าครับผม บ่ได้ชี้แจงหยังมากมายครับผมให้เบิ่งภาพไป นะครับตามความสวยงาม ครับผม เป็นสถานที่สงบนะครับ วัดเพิ่นก็โอโถขนาดครับ สวยงามจริงๆครับเนื้อที่ก็บ่ได้หน่อยไร่แหละครับอยู่นี่เป็นพันๆไร่พุ่นแหละครับ เนื้อที่อยู่นี่ ครับ จุดหามเขาเพิ่นก็มี นะครับให้เขาประตูเดียวให้เขาทางเดียวครับ จังหวะที่ คนบ่หลายครับ สวยงามครับ จัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามครับอย่างลงตัว ครับ การรักษาความปลอดภัยเพิ่นก็มีครับมีคนเฝ้ามีคนถามเบิ่ง ครับดูคือกันมีกรรมการทางวัดเพิ่น เบิ่งสอดส่องตลอด ครับเดี๋ยวมาดูข้างล่างครับอันนี้ขึ้นมาข้างเทิงมันมีพักหนึ่งครับมีพักบันได มีพักต่ออาคารนะครับ ครับลงมาตัวนี้ก็เป็นสถานที่ข้างล่าง ครับบางคนก็บ่ได้ขึ้นไปนะครับ แดดก็ร้อนครับตอนนี้แดดร้อนจัดจ้านเลยแหละครับ ครับ ครับนี่ครับ เป็นสะพานต่อนะครับ เจดีย์ทั้งสองครับเชื่อมต่อเข้าหากัน นะครับไผกันมัก เดินชมข้างบนกะขึ้นข้างเทิงครับ ครับข้างล่างเข้ากะนี่ครับ จังหวะนี้ร้อนครับร้อนแดดจัดเลยครับจัดจ้านเลย ครับ ก็มีอยู่สองอาคารครับมีมีสองมีสองอ่า นั่นนะครับ มีสองเจดีย์ ครับตัวนี้ก็เป็นศาลาศาลาใหญ่ นะครับ ครับสวยสวยงามครับ ครับคนก็มาเรื่อยๆอยู่ครับคนก็เลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมสำหรับเอ.คนบ้านๆนะครับผม ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆครับสร้างสรรค์ ออกมาให้พี่ให้น้องได้ชมครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ